สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 นะครับ ย่านงามวงวาน ยามเช้าย่านงามวงวานครับ สวัสดีครับลุงสมพงษ์ครับ ครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระ ยามเช้ากันนะครับ สาธุครับ นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับ ต่อก่อน ครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับลุงต๊อกครับลุงสมพงษ์ครับ นิมนต์ครับ
สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
อนุโมทนาบุญครับคุณครับ ไปนะ
ครับ
นิมนต์ครับ นิมนต์ครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ เณรยังไม่หายเหรอครับ ครับครับ อนุโมทนาบุญครับ นิมนต์ด้วยครับ ครับ นิมนต์ครับหลวงพี่ครับ
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะ